สายไหม
โชคดีนะวันนี้ที่อากาศมัน
กันนะแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาทั่วไปตรงนี้เขาจะเป็นสีดำหมดเลย
เฮ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบอีกเช่นเคยกับผมกอล์ฟ Mega Moto
ผมโอ Mega Moto ครับ
ก่อนอื่นต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับเมื่อเสาร์อาทิตย์นี้โดดงานเลยไม่ได้ลงคลิป มาวันนี้วันจันทร์เราลงให้เป็นปกติ
ครับ
ยาวไปทั้งสัปดาห์
ใช่
ดูกันได้ทุกวันตามเดิม
ถูกต้อง
นะครับติดตามรถสวยๆได้เลยวันนี้ผมได้ของดีสวยๆมาให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับและราคาโคตรดี
ใช่
ผมเท้าความประวัติรถคันนี้ก่อนเลยได้ไหม
ได้เลย
รถคันนี้เป็นรถของเพื่อนผมฝากขาย
ครับ
นะครับเขาฝากขายมาเพราะว่าเพื่อนผมมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะครับ
ใช่
ก็เลยเอามาขายให้กับคุณผู้ชมบอกก่อนนะขายสภาพนี้เลย
ใช่ครับ
ไม่ทำอะไรให้ด้วยและไม่มีรับประกันอะไรให้เลย
ครับ
ย้อนกลับไปอีกหนึ่งคำพูดของผมแล้วกัน
ครับ
ถ้าสภาพนี้ Mega Moto ผ่านมาตรฐานไหมซื้อเข้าไหมผมบอกเลยว่าซื้อแน่นอน
ใช่
นี่คือรถพื้นฐานที่สวยมากและดีมากคันหนึ่งถ้าผมมาเก็บเล็กๆน้อยๆอีกนิดนึงเนี่ยหน้าร้านจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
ขึ้นไปด้วยนะ
ขึ้นไปนะครับ
ใช่
แต่เตชะบุญมันเป็นเพื่อนผมคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับ
ครับ
ผมจะไปต่อราคาเพื่อนเหรอเพื่อนต้องการใช้เงิน
ใช่
หยาบคายนะ
ใช่
ถูกไหม
เขาต้องการไปในการธุรกิจของเขาต่อ
ไม่เป็นไรเพื่อนฝากขายงั้นมาเดี๋ยวกูรีวิวให้ไว้เพื่อนโอเคไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้จัดให้เพื่อนหน่อยแต่ราคาแบบเฮ้ยดีมากอ่ะ
แค่ล้อยังยั่วมากเลยตอนเนี้ย
คุณผู้ชมดูล้อดิครับล้อ Brabus แท้นะครับแค่ล้อก็กี่หมื่นแล้ว
คือคือตอนนี้ผมไม่มีเบนซ์ครอบครองอยู่ในมือนะ
ครับ
โหแต่อยากได้ล้อเก็บไว้มากเลย
จะบอกเพื่อนว่าเฮ้ยถ้างั้นค่าฝากขายกูสับเป็นล้อเดิมแล้วเอาล้อออกได้ไหมเดี๋ยวถ้ารถมันไม่ออกอีกก็ตายอีกถูกไหม
<laughs> ถูกต้อง
ก็เอาเป็นว่าไปทั้งแบบนี้เลยใครได้ไปคันนี้ผมบอกได้คำเดียวว่าท่านคือผู้โชคดีมากๆนะครับ
ใช่ครับ
มาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้ได้คือเจ้าเบนซ์นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ซี สองร้อย ตัวคลาสสิกรถเป็นปี
เป็นปีหนึ่งเก้าเก้าหกครับ
มีล้อ Brabus มาให้แล้วเรียบร้อยและสเปคนี้อีกหนึ่งอย่างที่หลายๆท่านนักสะสมหากันอยู่ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ไม่ใช่ทุกคันที่จะมีม่านหลังไฟฟ้านะครับ
ใช่
คันนี้มีมาให้ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่ามันติดขัดไปทำเอาเองนะ
ใช่ แล้วก็คันนี้จะเป็นตัวที่เป็น facelift แล้วด้วย ก็คือตัวหน้าจอไมล์เนี่ยที่เป็นปุ่มกดข้าง
เพิ่งรู้จักมึงอีกมัน facelift แล้วเหรอ
ใช่
พระเจ้าจอร์จ
ก็เลขไมล์ปกติที่ผมเคยรีวิวมันจะอยู่ตรงกลาง อันนี้มันจะกดตรงข้างแล้ว
ดึงราคาหน่อยได้ไหมเพื่อน
เป็นแอร์แบ็คคู่ด้วย
แอบแบ็คคู่อีกโอ้โหเฮ้ยจะเปิดเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เอาราคาที่ตั้งกันไว้จริงเหรอเพื่อนจริงเหรอเพื่อน
เอานะ
โอเคงั้นจัดไปคำไหนคำนั้นไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ ครับ
คันนี้นะครับถ้าเพื่อนผมไม่ต้องการใช้เงินเพื่อที่จะต่อยอดทางธุรกิจเขาก็ไม่ขายนะครับ
ใช่
ถือว่าเป็นรถที่ดูแลดีมากคันหนึ่งนะครับสวยเลยอ่ะ
ก็ผู้ครอบครองคนล่าสุดครอบครองมาตั้งแต่ถ้าผมในดูในเรื่องไม่ผิดปีห้าสิบนะ
ครับเป็นไงอ่ะยาวเขาเสียดายมาก
ยาวมาก ใช่จริงถ้าไม่จำเป็นจริงไม่ขายแน่นอน
นะครับ ถูกต้องครับ
นะครับผมมาเริ่มด้านหน้าเลยโลโก้นี้จะเป็นแบบดาวจมนะครับผมก็โครเมียมก็ยังเงาสวยดูดีนะแต่ในกรณีว่าถ้าคุณอาจท่านใด
ครับ ครับ
อยากเบิกอันนี้ฝากเบิกนะเราไม่ได้ออกให้นะ
ไม่ได้ออกอะไรให้เลยสักบาทเดียวครับ
ฝากเบิกให้เนี่ยถ้าเอาเป็นดาวลอยแท้ถ้าเราสั่งอยู่ก็น่าจะประมาณสัก สองพัน กว่าบาท
ครับ
ที่เป็นดาวลอยตัวกระโปรงหน้านะ
มันมีทั้งแท้และไม่แท้
มีแท้และไม่แท้
ถ้าแท้เลยก็ราคาตามน้องอุ้มบอก
ประมาณนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ สองพัน กว่าบาท
ถ้าไม่แท้ก็
หลักหลักร้อยปลายพันต้นประมาณนี้
หลักร้อย อ่านะครับ
ครับผมก็แล้วแต่สะดวกหรือว่าถ้ามองว่ามันเป็น C class เป็นดาวจมก็ไม่ผิดปกติอะไร
เป็นดาวจมนะไม่ใช่ดาวหักนี่อ่าดู
ดาวจมไม่ใช่ดาวหัก
นะครับ อ่า
พูดซะนึกภาพออกเลย
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนคิดว่าดาวหักเออเป็นดาวจมก็ของแต่งเขาแหละอ่า
อันนี้ดาวจม คือปกติแล้วพอมันเป็น C class มันจะเป็น segment ที่แบบว่ามันจะเป็นออกทางวัยรุ่นสปอร์ตนิดนึงไงณ
ครับ
ณช่วงที่เขาแต่งรถกันอ่ะเขาก็เลยชอบใส่เป็นดาวจมอันนี้ก็ที่บอกแหละเป็น
อ่า
C class ไม่แปลก
ครับ
แต่ถ้าคุณอาท่านใดอยากได้เป็นแบบตรงยุ่งเขาก็ดาวลอยได้ก็อย่างที่บอกราคาที่บอกไปนะครับกระจังหน้าโครเมียมเงาสวยเลยไม่มีหักไม่มีฟันหลอนะครับผมขอบนี่โครเมียมเงาสวยด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดอยากได้รถที่เป็นรถคลาสสิกแล้วเป็นทะเบียนย้อนวันๆตั้งแต่ feel ที่เขาออกป้ายแดงมา
ครับ
ก็เป็นทะเบียนโบราณคลาสสิกเช่นกันนะครับผมทะเบียนเขาก็สภาพอะไรถือว่าก็ยังดูดีนะครับ
ครับ ครับ
เด่นไฟหน้าสายสวยงามดูดีเลย reflector ข้างในโครเมียมก็เงาสวยนะครับไฟมุมคันนี้เป็นแบบสไตล์ ยู เอส Spec ก็สายบวกส้มสวยดูดีเลย
ครับ
คิ้วด้านหน้าของเขาที่เป็นสี two-tone นะครับผมก็ยังแนบสนิทสวยดูดีเลยแล้วก็เป็นสีบรอนซ์เงินก็เป็นสีที่ถือว่ายังเงายังดูดีนะ
จึงดูดีสีสันมันมีตำหนิตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆผมบอกอย่างนี้เลยว่าไม่ต้องเก็บเลยสีมันไม่น่าเกลียด
ถือว่าสวยอยู่
แต่ถ้าท่านจะเก็บก็ได้เนี่ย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 เป็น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 ขอบอย่างเงี้ย
นิดเดียว
เห็นไหมเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยเห็นไหม
คือถ้าถอยออกจากรถประมาณสักสามเมตรก็มองไม่เห็นแล้วรอยเนี้ย
ถูกต้องครับ
อันอันนี้คือเราต้องยืนอย่างเงี้ยมันถึงจะเห็น
อ่า ครับ
แต่ว่าพูดแต่อยากให้สังเกตพวกสันตัวถังมากกว่า
ครับ
นี่สันตรงสวยดูดีนะครับแล้วก็ล้อ Brabus นะครับผมจะมีกระบอกเลยเป็นล้อ Brabus แท้ด้วยสภาพล้อแม็กอันนี้อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ
ครับ
แต่ก็ได้ล้อแต่งไปอ่ะตัวผมเองอ่ะผมยังชอบเลย
โอ้ล้อสวยอ่ะ ชอบผมเองชอบล้อเลย
ซึ่งพอผมล้อลายนี้ตัวผมเองที่ผมชอบเพราะว่าในยุคนั้นน่ะรถคลาสสิกหลายๆค่ายหลายๆยี่ห้อพอเป็นล้อแต่งอ่ะเขาชอบเป็นลายคล้ายๆแบบกลมๆแบบเนี้ยเออผมชอบอ่ะ
อ่า ครับ อ่ะก็ให้ไปกับรถเลยเผื่อท่านใดไปดูแลแทนเพื่อนผม
เนี่ยใช่
แล้วก็ส่งรูปมาให้ดูกันบ้างส่งรูปมาให้มันเจ็บใจบ้างก็ยังใส่ล้อตัวนี้อยู่เออ
เอาจริงๆนะมีเหตุการณ์นี้เราเคยผ่านมาครั้งหนึ่งคือตอนนั้นพี่เตี้ย
ครับ อ่า
ที่ขายห้าร้อยเซกไปอ่ะ
โอ้โหขาดรถพ่อไป
เอ้ยตอนนั้นพี่แบบทุกวันนี้ได้เจอพี่เตี้ยพี่เตี้ยยังถามหาตลอดเลยว่าเจ้าของเก่าตอนนี้เขายังดูแลดีอยู่ใช่ไหมขอดูรูปได้ไหม
เออ ไปอยู่ที่เฮียนาริส อ่าอยู่สุพรรณแล้ว
ใช่แล้วก็อีกคันหนึ่งเต่าสีพาสเทลสวยๆนั่นแหละอ่ะ
ครับคันนั้นไปอยู่ลำลูกกาครับอ่าเออ
นั่นแหละก็อย่างว่าแหละพวกพ้องเราบางทีเดือดร้อนกันเราก็นะ
ครับ
support ได้ที่ support นะครับผมแล้วก็อันนี้จับ fitment มาถือว่าหล่อด้วย
ครับ
กำลังดีเลยเห็นไหมไม่ได้เตี้ยจนเกินไปแล้วก็ความเป็นซุ้มล้อเนี่ยมันจะพอดีกับตัวล้อแต่งด้วยดูดีเลยนะครับคิ้วด้านข้างทั้งหมดก็แนบสนิทสวยงามดูดีเลยแล้วก็มีคำว่าคลาสสิกยังอยู่ครบเลยนะครับ
ครับ
กระจกบานหน้าฝั่งด้านขวาก็ยังถือว่าสภาพก็ยังดูดีนะครับผมแล้วก็พวกคิ้วขอบด้านข้างก็สภาพสวยงามเลยแล้วก็ตัวตัวคิ้วที่ประตูนะครับผมก็แนบสนิทสวยทั้งหมดนะครับที่กระจกบานหลังขวาเองก็ยังถือว่าสวยงามเช่นกันนะก็แทบไม่มีเส้นริ้วรอยอะไรนะครับ
ครับ
ล้อแม็กด้านหลังล้อ Brabus เลยก็ล้อแม็กก็ถือว่าสวยแต่อาจจะมีคราบร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับก็ได้เป็นล้อแต่งนะสภาพดูดีเลยแล้วก็ยางของเขาก็ยังถือว่าใช้งานได้นะครับ
มามาต่อกันที่ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายนี่เจ้าเลนไฟเขาก็ยังใสสวยนะ reflector ข้างในก็โครเมียมเงาดูดีเช่นกันไฟมุมเลี้ยวที่เป็นสายบวกส้มแนว ยู เอส Spec นะครับผมก็ยังสวยงามแนบสนิทสวยเลยแล้วก็คิ้วด้านหน้าที่เป็นสี two-tone แนบสนิทสวยงามดูดีเช่นกันนะครับ
ครับ
ฝั่งด้านซ้ายเองเลยพวกสันของเขาก็ยังถือว่าคมสวยนะแล้วก็นี่ที่แก้มก็ยังคมคมดูดีเลยล้อแม็ก Brabus แต่งก็อาจจะมีร่องรอยบ้างตามใช้งานอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับแล้วก็ยางของเขาก็ยังใช้งานได้เช่นกันนะ
ครับ
แล้วก็ด้านข้างของเขานี่คำว่าคลาสสิกยังอยู่ครบนะครับผมพวกคิ้วชิ้นสี two-tone ก็แนบสนิททั้งหมดนะ
ครับ
ภาษีคันนี้เป็นเก้าสิงหาคมสองห้าหกแปดก็เท่ากับภาษีขาดปีหนึ่ง
ไม่ต่อให้ครับแต่คุณผู้ชมครับตอนนี้คุณผู้ชมเริ่มดีดเครื่องคิดเลขได้เลย
ดีตามได้เลย
สิ่งที่ผมกับน้องอุ้มกำลังจะบอกเรื่องราคาที่คุณผู้ชมจะต้องไปทำกับรถคันนี้ มันจะต้องทำอะไรบ้างมีมูลค่าเท่าไหร่
ใช่
ภาษีครับเท่าไหร่ครับปีเดียว
ภาษีปีละหนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาท
อ่ะ
รวมพรบอีกหกร้อยแล้วแต่สถานที่ก็ตีสักหกร้อยสี่สิบห้าบาท
ครับ
พรบกับตลอภาษีรวมกันก็ตีสัก สองพัน กลางๆอ่ะ สองพันห้าร้อย
อ่ะ
ประมาณนี้
ไม่เกิน สองพันห้าร้อย
ตีมาสักประมาณนี้
ต่อซะ
นะ
นะครับต่อเองนะ
แล้ว แล้วก็จริงๆ
จะฝากทางร้านต่อก็ได้
ใช่กำลังจะบอกจริงๆก็ฝากทางร้านต่อก็ได้นะครับผมหรือว่าวันที่คุณลูกค้ารับรถจะฝากโอนก็สามารถบวกเพิ่มเข้าไปในนั้นได้
นะครับ ครับ ครับ
เช่นกันนะครับ
สองพันห้าร้อย นะดิเครื่องคิดเลขนะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวรอดูซิว่าราคาตอนท้ายกับเครื่องคิดเลขที่ฉันบวกไปเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่า
เอาจริงๆเอาอย่างหนึ่งไหนๆก็ตรงล้อที่เราชี้ดูมันมีร่องรอยตามการใช้บ้างเนี่ยเอาราคา
นะครับ ครับ
standard ทั่วไปนะ
ทำสี่ล้อ
ทำสี่ล้อไม่เกิน สามพัน
ล้อแล้วเท่าไหร่
ก็สี่ล้อตีซะ สามพัน อ่ะประมาณเนี้ย
ไม่เกินนี้
ประมาณนี้
ก็ตีว่าล้อหนึ่งก็หลักร้อยอ่ะ
ประมาณนั้น
ค่าทำอ่ะโอเค
อันนั้นคือทำแล้วสวยฟิ้งเลยนะล้อจะสีสวยดูดีเลยนะครับผมแล้วก็กระจกบานหน้าบานหลังเองก็สภาพดูดีเช่นกันนะครับผมว่าคิ้วทุกอย่างก็น่าสนิทสวยดูดีเลยนะครับจริงๆตั้งแต่หัวจดท้ายทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเราไล่มาจนถึงตอนนี้เนี่ยสียังถือว่าเงาดูดีอยู่นะ
ครับ ครับ สวยผมบอกเลยเนี่ยรถคันนี้คือผ่านมาตรฐานร้าน
สบาย
ถ้าผมซื้อเข้าเองเนี่ยแน่นอนผมซื้อแน่นอนนะซื้อเข้าแล้วมาเก็บงานเล็กๆน้อยๆตามที่เราบอกไปเมื่อกี้เนี่ยผมได้กำไรเยอะนะ
ใช่ ก็อย่างที่เราบอกแหละเวลาเรารับรถเข้ามาขายพื้นฐานส่วนใหญ่ต้องเป็นแบบนี้มาแล้วอ่ะ
ครับ ต้องเป็นแบบนี้มาแล้วแต่อันเนี้ยจะให้ผมไปนั่งแบบเออ
ใช่
เพื่อนขออีกสักหน่อยเนี่ยไหมผมไม่ทำหรอกครับเพื่อนกัน
ใช่
โอเคไหมเพื่อนเดือดร้อนอยู่ไปทำอย่างนั้นก็บัดซบแล้วครับ
นะ
อ่า
นะต่อนี่ล้อแม็กหลังซ้ายนี่ล้อบาบานะครับสภาพก็ยังสวยเช่นกันก็ยังบอกแหละก็จะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ยางของเขาก็ยังใช้งานได้นะครับ
ครับ ครับมามาต่อกันที่ด้านบั้นท้ายของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมเริ่มที่ไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายเลยนี่ไฟท้ายเขาก็ยังถือว่าสภาพสวยนะก็ยังดูดีนะครับ
ครับ
C สอง C สองร้อย นะครับผมโครเมียมเงาสวยงามดูดีแล้วก็โลโก้เป็นด้านหลังก็ยังเงานะครับ
ครับ
มือเปิดด้านหลังก็สภาพสวยไม่แตกไม่หักไม่ใช่ขายราคานี้จริงเหรอ
เออ <laughs> คิดแล้วเฮ้ยมันสวยเลยมันล้มดีเออ
เออนี่เราไล่มาตั้งแต่หัวจดท้ายแล้วเนี่ยเนี่ยดูไฟท้ายฝั่งด้านขวาเองก็ยังสวย
ครับ ครับ
ก็ยังดูดีนะครับผมแล้วก็ชนด้านหลังทั้งหมดก็ยังสีสันสวยนะ
ครับ
ดูดีเลยนะครับผมแล้วก็ห้องสัมภาระด้านหลังขออนุญาต ดูพรมซ้ายตรงกลางด้านขวาเป็นของเดิมก็ยังดูดีสะอาด
ครับ ถูกต้องครับ
นี่มีตัวซับมาให้ด้วย
โอ้โห มีซับบล็อกมาให้อีก
ถูกต้อง
แม่เจ้า
แต่ถ้าคุณอาไม่ชอบก็แกะออกได้นะครับผม
โอ้ชอบเถอะครับ ก็มีมูลค่านะครับ
ถ้าไม่ชอบขี้เกียจเอากลับบ้านก็โยนโยนไว้แถวร้านเรานี่แหละ
ก็โยนมาให้ก๊อฟไป
เดี๋ยวเราดูแลให้
อ่าให้ก๊อฟมันเป็นค่ารีวิวไปค่าน้ำชามันเออ
อ่าแต่ถ้าใครชอบมีมาให้เรียบร้อยนะครับผม
ถ้าใครชอบก็เอาไปเลยนะครับ
ใช่ที่พรมเดิมอันนี้ก็ยังถือว่าสภาพดูดีอยู่นะครับเปิดมาด้านล่างนี่ล้ออะไรมีให้กระมังพลาสติกก็ยังมีให้นะครับผมแล้วก็ตัวบล็อกขันล้อนี้ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็แม่แรงแขนเดียวโหนี่ดิมีนะครบๆเลยนะครับแต่ที่ฝาท้ายด้านหลังเองเลยก็ยังมีสามเหลี่ยมฉุกเฉินเดิมครบๆนะครับ
ครับ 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 โหราคานี้ยังกระจกเดิมโรงงานเหลือเนี่ย
กระจกเบนซ์นะครับ
สุด
นะบานหน้าฝั่งด้านซ้ายเบนซ์หลังซ้ายบานใหญ่นะครับเบนซ์หลังซ้ายบานเล็กเบนซ์นะแล้วก็ที่กระจกบานหลังนะครับนี่กระจกเบนซ์มาต่อกันที่หลังขวาบานเล็กนะครับ เบนซ์หลังขวาบานใหญ่เบนซ์แล้วก็ฝั่งคนขับนี่กระจกเบนซ์ครบทุกบานนะครับ
มามาต่อกันที่ด้านเครื่องยนต์ของเขากันบ้างนะครับผู้ชมครับห้องเครื่องแห้งๆ
ครับ
เครื่อง M ตองหนึ่งแบบนี้สุดยอดครับ
ใช่แล้วครับผมขุมพลังเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็อย่างที่พี่ก๊อฟแจ้งเลยเป็นรหัส M ตองหนึ่งนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบเรียง สองพัน ซีซีนะก็รับประกันได้เลยว่าเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับแล้วเครื่องยนต์ตัวนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนด้วยก็ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ
ครับ ครับ
ก็อย่างที่เราพูดเสมอถ้าเป็นคลิปไหนที่เป็นเครื่องยนต์ของคันนั้นๆเป็นเครื่องระบบ M ตองหนึ่งก็จะบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่อึดถึกทนนะครับผมแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ช่างเบนซ์ส่วนใหญ่ก็ทำจบนะทำง่ายๆสบายเลยไม่ว่าจะช่างต่อให้ไม่ใช่ช่างเบนซ์ด้วยขอให้คุณผู้ชมมีอู่ในในมือที่เราไว้ใจได้เอาที่ไว้ใจได้ไม่ฟันนะ
ครับ อ่า ครับ อ่า
ไว้ใจได้เนี่ยมันก็สามารถดูแลเหมือนกลไกรถทั่วไปในเทคโนโลยีของเขาช่วงนั้นเลย
ไม่เป็นไรครับลูกค้าที่ซื้อรถจากที่นี่ผมแนะนำอู่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับท่านปรึกษาถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้แนะนำให้
ใช่ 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 ใช่
นะครับไม่มีค่าจิ้มโค้ดพันห้าครับจิ้มโค้ดฟรีครับอ่า
นะก็สำหรับบริการหลังการขายลูกค้าที่ร้านเรานะครับซื้อไปก็สามารถปรึกษาได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรชิ้นไหนขาดเหลืออะไรเวลาซื้อปลาไปอยู่ต่างจังหวัดนะ
นะ ครับ ครับ
ก็แนะนำได้หรือว่าถ้าคุณผู้ชมอยู่ในต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีช่างของเราที่แบบมากประสบการณ์อ่ะ
ครับ
แนะนำเพื่อนของเขาได้ที่อยู่ในตามต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีแนะนำได้สบายมากนะครับผมแล้วก็นี่พี่ก๊อฟจะให้ดูนิดนึงสติกเกอร์มาตรฐานสกรรมเดิมของเขานี่ธนบุรีประกอบยนต์ของเดิมมีนะครับวอร์นิ่งตรงนี้ก็มีเดิมอยู่เช่นกันแล้วก็นามสกุลเดิมคู่ตัวอันนี้ก็มีให้นะครับซึ่งอย่างที่ผมเคยพูดในหลายๆคลิปเลย
ครับ
ถ้ารุ่นไหนก็ตามของ Mercedes-Benz มีนามสกุลคู่ตัวแบบนี้ตัวนั้นคือรถประกอบนอกนั่นเองนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นตัวประกอบนอกแล้วก็เจ้าตัวนามสกุลของเขาตรงตามคันนี้แน่นอนนะครับผมก็มีเดิมมาให้เช่นกันแล้วก็นี่สติกเกอร์น้ำมันเครื่องของเขาก็ยังมีนะครับสติกเกอร์ฝั่งนี้ของเดิมก็ยังมีครบๆเลยแล้วก็เจ้าตัวแผ่นกันความร้อนครับอันนี้ติดเพิ่มมาให้นะก็ยังถือว่าใช้งานได้นะครับ
สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะตอนนี้นี่คือภายในเดิมจากโรงงานของเขาทั้งหมดไม่เคยมีการเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนหนังใดสิ้น
ใช่ครับ
สภาพดีสวยงามมากอีกนะครับลายไม้ทุกอย่างสวยงามมือเปิดโครเมียมสวยงามดูครับลำโพงทุกอย่างไม่มีแตกหักครับ
ใช่แล้วครับมากระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ
ครับ
ลงทีหนึ่งปรับข้างไฟฟ้าให้ชมกันนะครับปรับข้างไฟฟ้าไปทางซ้ายขวาขึ้น ลงใช้งานได้ครบปกตินะครับ
สครับเพจของเขายังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะครับเบาะฝั่งคนนั่งด้านข้างครับคุณผู้ชมครับเบาะเดิมหนังเดิมเธอดูเธอสิโอ้โหไม่แตกไม่ขาดไม่ฉีกแต่อย่างใดนะครับ
ใช่ครับ ใช่แล้ว
สวยงามมากนะครับ
ใช่ครับ
มาต่อกันที่ด้านคอนโซลของเขากันบ้างครับคอนโซลเดิมจากโรงงานช่องแอร์ไม่มีแตกหัก ช่องตรงนี้ก็ไม่มีแตกหักลายไม้ทุกอย่างสวยงามนะครับ
ใช่
คอนโซลไม่มีแตกไม่มีร้าวแต่อย่างใดนะครับ
ใช่ครับผม
และแน่นอนครับตัวนี้เป็นตัวแอร์แบ็กคู่แล้วเรียบร้อยนะครับ
นี่แล้วดูดิช่องแอร์ตรงกลางสภาพสวยเลยลายไม้ทั้งหมดก็เงาสวยด้วยแล้วก็อย่างที่พี่ก๊อฟบอกว่าเป็นตัวแอร์แบ็กคู่แล้วเนี่ยมันก็จะมามักต้องมากับแอร์จอแบบนี้แต่ว่าตัวก่อนที่เป็นแอร์แบ็กคู่แล้วไม่ใช่แอร์จอก็ยังมีนะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
แต่คันนี้คือค่อนข้างท้ายของเจ้า body นี่แหละก็จะได้แอร์จอมาด้วยนะครับแล้วก็วิทยุเป็นของ เจ วี ซี มีมาให้นะครับผมช่องใส่ของตรงนี้ก็สภาพดูดีสะอาดไม่ขาดนะครับ
ครับ
ตรงนี้ที่คีบุรีเปิดมาเลยก็ยังมีให้นะครับแล้วก็ที่จุดบุหรี่พร้อมจั่วช่องไฟสิบสองโวลต์ยังมีครบนะครับเดี๋ยวจะปิดก่อนนี่ลายไม้ทุกอย่างเงาสวยเลยแล้วก็แป้นตรงกลางลายไม้ก็ยังเงาสวยงามเช่นกันปุ่ม control กระจกสวยมากดูดีมากไม่ลอกเลยนะครับแล้วก็คันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแป้นเกียร์สภาพถือว่าสวยดูดีเลยแล้วก็หัวเกียร์หนังเขาสวยงามมาพร้อมกับสัญลักษณ์คำว่าคลาสสิกนะครับผมก็ยังมีมาให้ครบๆดูดีนะ
ครับ
แล้วตรงกลางของเขาตรงนี้ผมด้านในก็สภาพสะอาดดูดีเช่นกันนะครับอันนี้จะเป็นซองคู่มือของ Mercedes benz คันนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดเลยนี่ก็จะมีคู่มือการใช้รถที่เป็นภาษาไทยนะครับผมก็ยังมีให้ตามเล่มตามนี้นะครับแล้วก็จริงๆอันนี้ไม่ไม่ได้มีผลอะไรหรอกแต่แค่จะให้ดูแหละ
ครับ
ว่าเจ้าของรถคันนี้จริงๆแล้วอ่ะเขาก็ยังคงใช้งานต่อนี้คันคันต่อเนื่องคันนี้เรื่อยๆอยู่นะ
ครับ
เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นประกันประเภทสามแหละปกติเพราะว่ารถอายุพวกนี้มันก็จะทำประเภทอื่นไม่ได้ถูกไหม
อ่า
ประกันเพิ่งหมดไปไม่กี่วันนี้เองเนี่ย
ครับ
ก็แปลว่าแบบยังใช้งานอยู่เลย
อ่า ใช่ ถูกต้องครับ
นะอันนี้มีอยู่แต่หมดอายุไปแล้ว
แผงประตูฝั่งคนขับนะครับคุณผู้ชมครับ คือแผงประตูเดิมจากโรงงานสภาพดีสวยงามอีกเช่นกัน ลายไม้สวยงาม มือเปิดโครเมียมสวยงาม ลำโพงไม่มีแตกหักนะครับ
ใช่แล้วครับ
จัดไปครับ
กระจกไฟฟ้านะครับลง
โอ้โหลงได้อีกเว้ย
นี่ขึ้นใช้งานได้ดีปกติเลยนะครับ
ครับ
ลงอีกทีเดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้าให้ชมกันนะครับไปทางขวาซ้ายขึ้นลงก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ
เบาะที่ถูกใช้งานอ๋อโทษทีครับ สครับเพจครับ เห็นไหมฮะ สภาพดีสวยงาม
ใช่
เบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนั่นคือเบาะฝั่งคนขับนั่นเองครับ สภาพดีสวยงามไม่แตกไม่ขาดและไม่ฉีกแต่อย่างใดอีกเช่นกันครับ
ใช่
เบาะเดิม
ก็ยังถือว่าเป็นสภาพสวยนะ
ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ที่พวงมาลัยเลยก็ยังสภาพถือว่าดูดีเช่นกันนะครับ
โอ้โหดูดิ
โลโก้เบนชัดเจนนี่ลายหนังตรงกลางนี่ก็ยังสภาพคมๆชัดๆเลยนะครับ
ครับ
มาต่อที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับหน้าจอเรือนไมล์เลยอย่างที่เราบอกว่าเป็นตัว minor change แล้วเงี้ย
ครับ
ปุ่มกดจะไปอยู่ด้านข้างซ้ายขวาแบบนี้
อ่า
เพราะว่าถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้ปุ่มเขาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับผมก็ได้เป็นตัวท้ายๆถึงเจ้าสองศูนย์สองแล้วดังนั้นแล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ก็ยังใสสวยงามดูดีด้วยนะครับรถคันนี้วิ่งมา
ครับ
สองแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ
ครับ
แล้วเรายืนยันการันตีว่าไม่กรอไมล์เด็ดขาดนะครับมาต่อที่ไฟเพดานด้านบนตรงกระจกแต่งหน้านะครับอันนี้คือเปิดออกมามีกระจกจริงๆมันต้องมีไฟแต่งหน้าแต่ตอนนี้ไม่ติดแล้วก็จะให้ดูรวมกันว่าไฟเพดานตอนนี้ก็คือไม่ติด
ครับ ก็คือหนึ่งฟิวอาจจะขาด
นี่ ใช่
เพราะมันคือแผงเดียวกันอ้าวอันนี้ไม่ขาดแล้วอยู่วะ
ใช่
อันนี้ติดเหรอ
ไม่ติดอันนี้ก็ไม่ติด
อ๋อไม่ติดใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นฟิวขาดเท่าไหร่ครับ
หลักสิบ
หลักสิบบาทเหรอ
ค่าแรงช่างอีกสักหลักร้อย
อ่ะโอเคก็ตีว่าหลักร้อยอ่ะ
ถูกต้อง
แต่ถ้าฟิวไม่ได้ขาด
มันจะเป็นอะไรอ่ะก็มันมันมันชุดเดียวกัน
เออ มันชุดเดียวกัน
อันนี้ให้เดานะอ่ะสมมติอ่ะสมมติเอาอย่างแย่กว่านั้นนะ
อ่า
สายไฟขาดก็แค่ต่อสายไฟกลับ
อ่า
มันไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้เลย
ครับ
โซนเนี้ย
อ่ะลองคิดดูนะ
ใช่
ฝากทำได้คิดค่าใช้จ่ายต่างหากค่าใช้จ่ายที่บอกไปทั้งหมดนั่นคือคร่าวๆให้
ใช่
ไม่ใช่ยอดเป๊ะๆนะครับหรือจะไปทำเองก็ได้เดี๋ยวชี้เป้าร้านให้
ใช่ สบายมาก
ครับแผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังนะครับอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามอีกเช่นกันคือแผงประตูเดิมจากโรงงานลายไม้ทุกอย่างสวยงามปุ่มปรับไฟฟ้าสวยงามลำโพงไม่มีแตกหัก
ใช่ครับ
มาละก็เห็นสครับเพจกันเลยเห็นไหม
สวยงาม
สวยงามนะครับ
ใช่ครับผมอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนก็คือว่ากระจกไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
กดที่ด้านหลังไม่ได้แต่ว่ามันกดข้างหน้าได้
อ่า อ่า
นี่ก็เท่ากับว่าตัวมอเตอร์กระจกเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอะไร
ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นแค่สวิตช์ล็อกเด็กเสียเอง
อ่า
ซึ่งสวิตช์ล็อกเด็กเนี่ยถ้าเปลี่ยนก็ไม่แพงนะ
ครับ
ถ้าเอาเป็นว่าถ้าช่วงของขาดหาไม่ได้จริงๆอ่ะ
อ่า
ประมาณพันนิดๆ
อ่า
แต่อู่ที่เรา service เนี่ยเขาซ่อมได้
อ่า
ซ่อมได้ก็ไม่แพงเหมือนกันไอ้เจ้าสวิตช์ล็อกเด็กเนี่ย
อ้าว ต้องลองดูนะ
ใช่
ชัดเจนนะ
ใช่
อ่านะครับ
มา
ต่อครับ
แผงประตูฝั่งข้างซ้ายสภาพหนังก็ยังสวยดูดีเช่นกันลายไม้เงาสวยงามนะครับผมมือเปิดโครเมียมเงาสวยแล้วก็ช่องลำโพงด้านล่างไม่แตกหักนะครับซึ่งกระจกไฟฟ้าอันนี้ก็เป็นชุดเดียวกันอย่างที่ผมบอก
โอ้ล็อกเด็กแล้วแหละถ้างั้น
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดล็อกเด็กเสียเนี่ยคู่หลังก็จะใช้ด้วยไม่ได้แบบนี้เหมือนกันเลยนะครับผมก็อันเนี้ยไม่ลงแต่ว่าผมจะกดข้างหน้าให้ดูนี่ถ้ากดจากข้างหน้าเห็นปะเจ้าตัวมอเตอร์เขาไม่ได้เป็นอะไรก็ยังใช้งานได้ดีปกตินะครับ
ถูกต้องครับ ครับ
มาต่อกันที่เบาะตอนหลังเลยนะครับผมสภาพเบาะตอนหลังเองสภาพหนังก็ยังถือว่าสวยดูดีเช่นกันนะครับด้านตรงกลางก็ไม่มีขาดล้นปีกนะทั้งตัวลองโก้ด้านขวาด้านซ้ายเลยแล้วก็พนักพิงทั้งหมดก็ยังสวยงามดูดีเช่นกันนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดคือเจ้าหัวหมอน
ครับ
นี่อันนี้จะกดไม่ลง
อ่า
นี่แล้วก็เจ้าม่านไฟฟ้าด้านหลังไม่ขึ้นอันเนี้ยเอาเป็นว่าถ้ากล่อง
ครับ
control เขาไม่ได้เป็นอะไร
อ่า
หัวหมอนถ้าซ่อมระบบลมถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะ
ครับ
พันห้าพันห้าอันนี้สามพัน
อ่า
อันนี้คือกลไกถ้ากล่องใช้งานได้
มาเป็นไง
แต่ถ้าแต่ว่าถ้าเกิดกล่อง control เสียเนี่ยผมจำได้ผมเคยเปลี่ยนอยู่ประมาณสี่ห้าพัน
อ่า
ซึ่งถ้ากรณีเคสกล่อง control เสียเสียบเปลี่ยนกล่องแล้วกล่อง control กลับมาใช้งานได้ไอ้พวกนี้จะใช้งานได้กลับมาได้หมดโดยปริยายเองเลย
ครับ
อันนี้ต้องไปลองดูอันนี้คร่าวๆคร่าวๆนะ
อ่า ก็ให้ช่างลองไล่ดูหรืออาจจะถูกกว่านั้นอีกเยอะ
ใช่ หรืออาจจะถูกกว่านี้ก็ได้ใช่
ถูกต้องนะครับ
อันนี้เราแค่เป็นอาการคาดการณ์คร่าวๆจากที่เราเจอหน้างานอยู่ตอนนี้แค่
ครับ ใช่ครับคาดการณ์จากประสบการณ์ครับนะ
ใช่ ดีไม่ดีบางอย่างอาจจะถูกกว่านั้นด้วยอาจจะโชคดีจริงๆแค่ฟิลอะไรอย่างนี้ก็ได้ลองเช็คดู
ครับ ฝากทำได้คิดบินต่างหาก
ใช่ครับผมแล้วก็ด้านหลังนี้เขาจะมีที่เคลียร์บุหรี่หนึ่งตำแหน่งนะครับก็สามารถเปิดออกได้นี่ม่านรูดปิดยังสวยงามไม่ขาดด้วยนะครับผ้าหลังคาเขาอันนี้ก็ไม่ต้องเสียตังค์ทำนะ
ถูกต้องครับ
สะอาดยังตึงยังดูดีใช้งานได้นะครับผมแล้วก็ที่จับทั้งสี่ตำแหน่งเขาก็ยังมีมาให้ครบๆใช้งานได้ดีปกติเลยครับ
โอ้โห ราคานี้แอร์เย็นฉ่ำเลย
สบายมาก
<laughs> ฟิล์มไม่สวยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
แนะนำเปลี่ยนใหม่รอบคันก็ดีนะครับ
ใช่
ถ้าใครไม่เปลี่ยนก็ขับได้ แต่ถ้าผมว่าเปลี่ยนมันก็ดีกว่าก็ใส่สายเขียวไป
ดีกว่า ใช่
แล้วแต่สไตล์ท่านชอบ ท่านอาจจะไม่ชอบสายเขียวก็อาจจะเป็นฟิล์มมืดไป เพราะเดี๋ยวนี้ฟิล์มเขาไม่ได้แพงแล้วครับ
หรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดแบบซื้อแล้วอยากให้เราจัดการให้ร้านทางเราก็มีฟิล์มรับติดตั้งให้ถึงที่เลยเหมือนกัน
ครับ ถูกต้องครับ จัดให้อยากได้อะไรบอกมา แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่อยากได้อะไร ฉันแค่อยากเอารถไปขับแล้วก็ใช้งานได้เลย เอาไปเลย
ใช้ได้เลย
ยังไม่ต้องทำอะไรก็เลยใช้ได้เลยครับ
ใช่
โอ้ดูดิ โอ้ นี่ใช่เหรอ ราคานี้จริงๆเหรอ แอร์จอด้วยนะ
ใช่ได้เป็นแอร์จอได้เป็นจอกดข้างได้เป็นแอร์แบ็กคู่
โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น
ใช่
อ่า คุ้มๆอย่างนี้ก็จัดให้ไปกันครับ กัดไปครับ
แล้วนี่ แล้วแล้ววิ่งเข้ามาทางเมื่อสักครู่เนี้ยโอ้รู้สึกได้เลยนะว่าผมว่าเป็นรถที่ลงล้อจาก
อ่า
fitment มาแล้วอะ
ครับ
เฮ้ยความนุ่มของเขายังมี
ยังมีครับ
ในสไตล์ Mercedes-Benz เลยอะ
คนแก่ผู้ใหญ่นั่งไม่ด่าครับ
โอ้ย ไม่ด่าแน่นอน
อ่า นะครับ
แถมเวลาวัยรุ่นขับน่าจะชอบด้วยมันเพราะมันออกไปใน character แบบหนึบๆเลยอะ
ครับเฮ้ยล้อชุดนี้สวยมากเลยนะ
เพราะ นั่นดิผมชอบอ่ะ
ชอบอะไรเนี้ยใส่สองศูนย์สองลงตัวเลยอ่ะ ตอนแรกคิดว่ามันจะใส่ได้แค่สองหนึ่งศูนย์แล้วหล่อ
เออ
ที่ไหนได้สองศูนย์สองใส่แล้วก็โคตรหล่อ ผมยังอยากได้ล้อเลย <laughs> หรือท่านใดไม่ชอบล้ออยากได้ล้อเดิมบอกก๊อฟนะ เดี๋ยวมีแลกให้ เออดีไหม
เลือกมาเลยจะเอาล้อแปดช่องใบพัดเลือกมาล้อเดิมเนี่ย
ใช่นะครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต
อ่ะ รถเย็นละรถเริ่มเยอะ
ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาที
โอ้โห แม่นเลย
นี่ก็ดูนาฬิกาเนี่ยตรงเป๊ะ
ใช่ นี่ถ่ายถ่ายเสร็จต้องรีบไปตัดอีกแล้วเนี่ยออนคืนนี้เลย
ใช่
เอาไปครับ โอ้โห
เฮ้ยสองร้อย
ตัวสองร้อยโอ้ระวัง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 
เฮ้ยได้นะ
ได้
กดคลิกดาวมาเลยอ่ะ
ยังไงก็พุ่งกว่าหนึ่งแปดศูนย์แน่นอนครับโอ้ดูดิ
ดูดิ
เห็นไหมฮะ อ่า ดูเธอสิ เอ็มตองหนึ่งครับ เป็นไงครับ
เฮ้ยเปลี่ยนเกียร์ดิเกียร์เปลี่ยนนิ่มด้วย
โอ้โห พอแล้วมั้งครับโอ้ย
ขออีกนิดขออีกนิด
เป็นร้อยแล้วพอแล้ว
โอ้เฮ้ยกำลังเครื่องดี
ครับ
สมบูรณ์กับเขาเจ้าตัวสองร้อยเลยครับผมพี่กิ๊กก็กดให้ดูก็ไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกเลย
ครับ
และเกียร์เซอร์ไพรส์มากกดปุ๊บมาปั๊บแล้วก็พอลากรอบสูงๆเนี่ยเองเขาก็ยังเปลี่ยนนิ่มด้วย
อ่า ครับ
เปลี่ยนดีเลยนะครับผมแล้วก็ในยามที่ขับช้าอันนี้เปลี่ยนนุ่มแน่นอนอยู่แล้วส่วนช่วงล่างเขาก็อันนี้ยังถือว่าสมบูรณ์เลยนะ
ครับ
ไม่มีเสียงกูกักเลยแล้วก็ feel อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ยังอยู่ในหมู่บ้านนั้นน่ะ
ครับ
มันเป็น feel ที่พอตอนแรกผมมาขับตอนแรกผมตั้งธงไว้ในใจเหมือนกันนะว่า
ครับ
มีล้อแต่งแบบนี้จาก fitment ประมาณนี้อ่ะเราอาจจะต้องรู้สึกว่าแบบเออคงจะต้องแบบกระด้างหน่อยแหละ
ครับ
เปล่าเลยถ้าความนุ่มของรถ
อ่า
standard ล้อเดิมโช้คเดิมนะ
ครับ
คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความนุ่มนวลนั้น
อ่า
ผมให้คันนี้ป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของเดิมเลย
อ่า เป็นไงไม่มีพงยกหัวพงกหัวไม่มี
ซึ่ง ซึ่งต้องบอกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเดิมนะ
ครับ
มันยังนิ่มกว่า อี สามสิบหก คู่แข่งเกณฑ์เขาเลย
อ่า ถูกต้อง
คือคันนี้จัดทรงลงล้อผมยังกล้าพูดเลยว่ามันจะมีความนุ่มนวลกว่าของ
แน่นอนครับ
อี สามสิบหก standard เดิมๆโรงงานอ่ะ
ครับ
เพราะว่าดังว่าแหละสองค่ายเนี่ยคน character กัน
ครับ
เบนซ์ก็คือเบนซ์นะครับผมจะแต่งยังไงก็ยังมีความนุ่มนวลยังนั่งสบายโดยเฉพาะถ้า คันนี้ซื้อไปผู้ใหญ่ขับเองขับได้สบาย หรือถ้าวัยรุ่นซื้อไปแล้วจะมีคุณพ่อคุณแม่มีคุณปู่มีผู้สูงอายุนั่งด้วย ก็ยังนั่งได้
ครับ
ไม่โดนด่าไม่โดนบ่น
จัดไปครับ ดูครับผ้าหลังคงหลังคาไม่ต้องไปทำเลยโอ้ย รถบ้านจริงๆนี่รถบ้านแท้เลยดิเก๊เก๊ะเนี่ยขอเปิดหน่อยโอ้โห
คือ
ไม่มีหักเลยอ่ะ
คือจริงๆอ่ะผมว่าแบบ รถมันเป็นรถที่ถือว่ามานี่แบบไปเก็บพวกไอ้ระบบไฟที่เรารีวิวให้ชมว่ามันมีอะไรใช้ไม่ได้อ่ะ
ครับแค่นั้นเอง
มันคือรถ perfect มากเลยนะคันนี้
ใช่เก็บแค่นั้นเอง ไม่ยากปรึกษาเราได้ดูดู
นี่ เพราะอย่างนี้พี่ก๊อฟขายราคานี้ไม่ใช่ว่าเครื่องไม่ดีเกียร์ไม่ดีช่วงล่างโคกอะไรอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ที่รีวิวมาให้หมดดูทั้งหมดเนี่ย มันเจ๋งเลยนะ
โอ้โห ดูดิ ดูดิ โอ้ อะไรวะเนี่ย ดูดิ อ๋อ สวยนะ อ่ะอย่าทำเป็นเล่น
ใช่
สายไหมนะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือรถบ้านแท้ๆ
ใช่
สภาพมาพื้นฐานสวยแบบนี้เลยอย่างที่ผมย้ำไปผมอาจจะย้ำเยอะหน่อยนะ
<laughs>
ถ้าเป็นผมซื้อเข้าก็สภาพนี้แหละครับ
ใช่ครับ
ซื้อเข้ามาที่ร้านแล้วก็มาเก็บกระจุกกระจิกแบบนี้นี่ถือว่าเป็นรถดีมากอีกคันหนึ่ง
ใช่
เอาไปเก็บกันเอาเองนะ
ใช่ครับ
ถ้าหน้าร้านต้องอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ขึ้นไป
ใช่ครับ
สำหรับรถสภาพนี้
ถูกต้อง
วันนี้ผมเปิดให้ถูกได้ล้อบาบัสอีก ได้เป็น ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ซี สองร้อย ตัวประกอบนอกมีม่านหลังไฟฟ้ามาให้อีกและเป็นตัว Facelift แล้วมีแอร์แบ็กคู่มาให้อีก
แอร์จอปุ่มกดข้าง ก็ตรงตามตำราของเจ้า สองศูนย์สอง ที่ facelift
โอ้โห ยินดีด้วยนะท่านใดได้ไปราคาอยู่ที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 ่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพอ ตกใจไหม โอเคไหม
ตกใจดิ
ดีกว่าไปซื้อรถหลักหมื่นมาเล่นแล้วไปซ่อมให้หมดกันทะลักโอเคไหมนี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทกูไปทำบ้านหลังเองกูไปต่อภาษีเอง แล้วก็จะมีกระจุกกระจิกเล็กน้อย จะทำสีล้อเพิ่มไหมหรือไม่ทำก็ได้แล้วแต่
สี่ล้อไม่ต้องทำก็ได้
ถูกต้องอันนี้แล้วแต่ท่านเลือกแต่เป็นผมถ้าผมไปใช้สภาพนี้ผมออกไปวันนี้ผมก็ขับมีแต่คนมองว่าหล่อเลย
ใช่
โอเคไหม
เพราะว่ารอยที่ตามการใช้งานจริงๆอ่ะก็ที่ผมบอกถ้าถอยออกจากรถสัก สามสี่ เมตรก็แทบไม่เห็นเหมือนกัน
ถูกต้องเบาะเดิมหนังเดิมโรงงานแบบนี้โอเคไหมแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
ใช่
มันจะหาจากไหนวะอย่างเงี้ย
ยาก
ถูกไหม
นี่ราคาถ้าจะเป็นราคาเราซื้อเข้ากันเลยนะ
ถูกต้องครับโอ้โห ใครได้ไปโชคดีมากนะครับ
คุ้ม ใช่
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ขออนุญาตอีกทีนะครับผม ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ ท่านใดพร้อมจบราคานี้แล้วโทรได้เลย ท่านใดมีรถจะแลกเปลี่ยน turn ติดต่อเข้ามาได้ ถ้ารถของท่านมูลค่าสูงกว่า ทางร้านยินดีบวกเงินเพิ่มให้นะครับ
ใช่ครับ
ถ้ารถของท่านคือรถที่ออกไปจากทางร้านแล้วนำมา turn กับคันนี้ ทางร้านจะพิจารณาให้ท่านในกรณีพิเศษนะครับ
ใช่ครับ
แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้กับ Mega Moto นะครับ
ครับ
สายไหมนะ ผมบอกเลย แค่นี้แหละ ถ้าได้ยิ่งมาเห็นสภาพตัวจริงนะ ผมบอกเลยดีไม่ดีติ๊บให้ผมอีก มาดูซะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
Mega Moto เย้